อ่ะ ได้รับ inspiration นะคะ จากเมนนี้นะจ๊ะ เขาจะทักมาง้อคุณบ้างหรือเปล่านะคะ อ่ะ ดูได้นะคะ ในสถานะที่ หนึ่ง คุณจะต้องรู้จักกัน เขารู้จักคุณ คุณรู้จักเขานะคะ อย่างที่สองนะคะ เป็นคนคุยกันก็ได้นะคะ เป็นแฟนกันก็ได้ เป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่รู้จักชื่อกันนะคะ ไม่ใช่มีมโนจิตว่าแบบ เอ้ย ไปแอบมองเขา เขาอยู่ห้องข้างๆ แล้วเราก็แบบเขาจะง้อเราไหม เพราะว่าเราโกรธเขาแล้ว เขาไม่มองหน้าเราผ่านหน้าต่างอีกเลย ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ หรือว่าคนที่เจอกันในอินเทอร์เน็ตแบบไม่รู้จักกัน อันนี้ก็ไม่ได้จ้ะนะจ๊ะ อยู่ในหลักความเป็นจริงหน่อยนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่ของแม่นะคะ มันไม่ได้แม่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเธอ ถ้าเธอผ่านมามันจะแม่นแค่ สามสิบ นะคะ แต่ถ้าเธอมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทั้งราศีและวันนะคะ ถึงจะตรง แปดสิบ นะ อ่ะคนที่เกิดอยู่ในวันที่เท่าไหร่บ้างเอ่ย คนเกิดอยู่ในวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ตุลนะคะ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะคะ ตุลเนี่ยเอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า อ่ะ มาต่อกัน ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ นะ แม่จะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะคะ สำหรับคิวปกติ ส่วนคิวด่วนแม่จะตอบภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเกรงใจจ้ะ จ่ายราคาแรงเนาะ แบบคิวด่วนน่ะ ฉันก็แบบพยายามตอบเร็วนะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาจะมาง้อคุณไหมนะคะ แม่ให้สองข้อแล้วกันนะ ข้อแรกเขาจะมาง้อคุณไหม ข้อสองเขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่ะ ข้อแรกเขาจะมาง้อคุณไหม The Hangman นะคะ ใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่แบบแม่นะคะ เพื่อที่จะเจาะใจเขานะคะ หรือว่าจะใช้เป็นรายได้เสริมอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าส่งเสริมการขาย ใครที่แบบทำไลฟ์สดอยู่แล้ว แล้วแบบเออเหงาๆแบบอุ๊ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้มีจานหมุนแล้วเธอ ฉันก็ติดตามข่าว marketing อยู่ตลอดเนาะ ไม่ให้มีจานหมุนแล้วทำไงดี หยิบไพ่ขึ้นมาสับได้นะจ๊ะ คนดูเยอะมาก อ่ะ นี่ ฉันจะแถมไพ่ยิปซีให้ด้วยนะคะ เป็นกล่องใหญ่ อันนี้เป็นกล่องเล็กนะ สำหรับคนที่เรียนแบบสดนะคะ แล้วก็สอน marketing ไปด้วย สำหรับคนที่เขินอายนะคะ ไม่เคยฝึกพูดเลยนะคะ สอนแถมไปนะจ๊ะ แบบ video call นะคะ เรียน สิบ ชั่วโมงนะจ๊ะ เรียนกับแม่นะ จัดตารางเรียนเองได้นะคะ ส่วนแบบราคาย่อมเยานะคะ แม่ให้แค่สองใบเทานะคะ เรียนออนไลน์ แม่อัดคลิปไว้ให้แล้ว มีแบบฝึกหัด มี พี ดี เอฟ ไฟล์ให้อ่านนะคะ เรียน เจ็ดสิบแปด ใบ แต่ว่าจะไม่ได้โทรคุยกันเนาะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้โปรนะคะ ดาวย้าย แม่ให้ที่ สิบหก ใบแดงเท่านั้นนะคะ ทักไปถามพี่แอดมินเลยว่าคุณอยู่ในเงื่อนไขนั้นไหมนะคะ นะ อ่ะ อยู่ตรงหน้าแม่ตรงนี้นะจ๊ะ ไหนดูซิ ได้ดี Hangman Ten of Fire Two of Earth อ่า Queen of Air นะคะ แล้วก็ King of Air โอ้ Queen กับ King เธอ เธอมี energy เป็นเนื้อคู่อะ แล้วก็หันหน้า หันหน้าเข้ากันค่ะ แต่ว่าตัว Queen ดูแบบ เฮ้ย ออกไปนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังนะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ ถามว่าจะมาง้อคุณไหม เขามาง้อคุณนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายขีดเส้นนะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงเขาจะไม่ง้อค่ะ ก็คลิปนี้ส่งผลดีกับผู้หญิงมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเตรียมรับการง้อของเขาได้เลย แต่การง้อของเขาจะมาแบบแปลกๆหน่อยนะ การง้อของเขาเนี่ย เขาจะมีคำพูดคำจาที่ออกแนวแบบจิกๆกัดๆนิดนึงอะเธอ อย่างเช่นแบบสวยมากปะ คิดว่าตัวเองเป็นใคร อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือการง้อของเขาแล้วค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอึดอัดใจมากแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์อะ มัน มันดูแบบอึมครึมแบบเนี้ย เขารู้สึกไม่มีความสุข แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ คุณก็เป็นเหมือนแบบเสมือนหนึ่งในเนื้อคู่ของเขานะคะ แต่อาจจะเป็น ไม่ใช่คู่แท้เธอ อาจจะเป็นคู่รักที่มาทำให้แบบ อ่า เราทั้งสองคนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณนะคะ คำว่าเติบโตขึ้นทางทางจิตวิญญาณก็คือมีความเข้าใจโลกมากขึ้นว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ คุณจะอยู่ในความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวด แต่ว่าคุณจะได้รับรู้ได้เปิดต่อมรับรู้ว่า เฮ้ย เนี่ยแหละโลกมนุษย์ เนี่ยแหละชีวิต อ่ะ เซราวีนะคะ <laughs> อ่ะ มาต่อกันนะคะ เขาง้อนะ เขาง้อ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างคะ ไหนดูซิ คนคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเรา เอ้ย มีคนถามฉันว่า แม่ แม่สอนสับไพ่ด้วยไหม ฉันสอนสับไพ่ไว้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ไอตัวสองใบเทาอะเธอ แบบที่อัดแห้งอะ ฉันสอนแบบเป็นคลิปแบบขยับแบบสับตามได้เลยอะ เออ นะจ๊ะ ลองทักมาถามได้ อะ มาดูกันนะคะ ว่าอะไรเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอเค น่ารักอยู่นะ Queen of Water The Magician นะคะ Eight of Air นะคะ Four of Water นะคะ แล้วก็ Six of Fire อ่า บอกได้เลยว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมาก มีจริตจักร้าน แล้วก็มีความแบบ ยังไง มีความแบบเรียกร้องความสนใจอะเธอ เหมือนประมาณว่าถ้าเธอ ถ้าเขาทำอะไรผิดกับเธอใช่ปะ สมมุติว่าผิดอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอจะทำให้ make it big กับเธอ เธอจะทำให้มันแบบ ดราม่า dramatic drama queen จะทำให้มันดูยิ่งใหญ่ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าเขาไปทำร้ายเธอแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว คือเขาหมั่นไส้เธอมาก เขาหมั่นไส้เธอมาก แล้วเขาก็มองว่า เธอ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ ทำไมเธอถึงแบบ make it big ทำไมเธอถึงแบบทำให้เขาดูแย่ในสายตาคนอื่น แต่ถามว่ารักไหม ก็รักปนกับความหมั่นไส้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความอึดอัดใจว่าแบบหยุดได้ไหม หยุดนิสัยเล่นใหญ่ได้ไหม ได้หรือเปล่า ถ้าหยุดได้นะคะ ความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อได้ ตอนนี้เบื่อมากเลยอะว่าแบบการกลับมาครั้งนี้เขาต้องมาง้อใช่ไหม ง้อแล้วเธอจะเล่นใหญ่อีกไหม จะเล่นแบบฟูมฟาย จะเล่นแบบบทแบบดราม่าแบบโอ๊ยฉันผิดเองคือไม่ไหวแล้ว <laughs> ผิดคนผิด จะทำอีกไหม ถ้าไม่ทำความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังจะคงแบบการละครซึ่งกันและกันนะเธอ มันจะไปต่อกันยากมาก แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาอะทะเลาะกันอีกนะจ๊ะ อ่ะ แม่ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็รู้ความรู้สึกเขาไปแล้วเนาะว่า ถึงเขาจะเห็นเธอว่าเป็นแบบคนร้ายแบบนกอยู่ข้างพี่ตานะ อ่ะ แต่เขาก็จะไปต่อเธอจ้ะนะจ๊ะ อ่ะ มาดู ก็นั่นแหละ ขอขอบคุณแล้วกันนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปแม่นะคะ แล้วก็ใครชอบก็พิมพ์คำว่าวิทวิทนะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็พิมพ์คำว่าหมานะจ๊ะ ตอนแรกจะไปดูเพิ่มให้อีกเอองง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแม่วิชวิทนะคะ อยู่ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้เนี่ยหึงหวงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิชวิทนะก็จะมาดูดวงให้กับทุกคนนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ตรงแค่ สามสิบ ค่ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ก็จะตรง แปดสิบ ไปเลย นับตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องบ้างนะจ๊ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ สิบเอ็ด นะคะ คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิด ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ พฤษภกันมังกรนั่นเอง หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะคะ อ่ะ การอ่านของแม่นะคะ เป็นการอ่านรวม เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ กดที่หน้าแม่ได้เลยนะ แม่ตอบภายใน หนึ่ง วันนะจ๊ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้แม่ตอบเร็วๆเนี่ย คิวด่วนมีนะคะ ตอบภายใน หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอนนะ ขอดูก่อน เขาคนนี้คิดถึงคุณบ้างไหม ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ แม่อยู่ แม่มีอยู่ สอง โปรแกรมนะคะ โปรแกรมแรกก็คือแบบสดนะคะ แม่แถมไพ่ยิปซีเอาไว้ให้ด้วยนะคะ โทรคุยกันนะคะ แบบวิดีโอคอลเลยนะ สิบ ชั่วโมงจุกๆนะคะ จัดตารางเรียนเองได้นะคะ แต่คอร์สนี้นะคะ อาจจะราคาสูงหน่อยนะคะนะ ถ้าไม่ไหวนะคะ ก็ไปคอร์สเล็กก็ได้นะคะ คอร์สเล็กก็อ่านไพ่ได้ เจ็ดสิบแปด ใบเหมือนกันนะคะ แต่แม่จะอัดวิดีโอคลิปทิ้งเอาไว้ให้อยู่ที่ สอง ใบเทาค่ะ ส่วนใครนะคะ เกิดอยู่ในตุล มีน กุม มังกรนะคะ แม่จะให้อยู่ที่ สิบหก ใบ ใบแดงมีทอน สิบหก ใบแดงมีทอนนะจ๊ะ รีบมาลงทะเบียนก่อนจะหมดนะจ๊ะ อ่ะ ถ้าแบบสดนะเธอ เธอจะได้ใกล้ชิดกับฉัน เมาท์มอยกับฉัน แล้วฉันจะสอนการตลาดไปให้ด้วย แต่แบบแห้งนะคะ แม่ก็สอนวิธีการอ่านไพ่ให้เป๊ะเหมือนกันนะจ๊ะ นะ ถ้าใครอยากประหยัดก็เอาแบบแห้งไปนะคะ นะ อ่ะ มาดูกันเขาหึงหวงเธอไหม Magician Two of Coin Six of Wands The Sun The อ่า Ten of Cups นะคะ แน่นอนว่าเขาหึงหวงเธอมากๆ ถึงมากที่สุดนะคะ แต่การแสดงออกของเขาเนี่ย เขาอาจจะไปหาทำ ไปพูดไปคุยนะคะ กับคนอื่นนะคะ ซึ่งแบบเขาอยากจะให้คุณรู้สึกว่า ถ้าเขาหึงหวงคุณขนาดเนี้ย คุณก็ควรจะต้องหึงหวงฉันบ้างจ้ะ คือฉันจะไม่แบบเป็นคนบ้าไปหึงหวงเธอแค่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกลับมาค่ะ ว่าโอเค ฉันหึงเธอขนาดนี้แล้วนะ เธอจะรู้สึกไงบ้าง ถ้ามีคนมาใกล้ชิดฉัน อะไรประมาณนี้นะคะนะ ถามถึงความรักใช่ไหม ถ้าถามถึงความรักอะในกรณีที่เป็นคนคุยกันนะคะ คนคุยยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจน บอกได้เลยว่าอีกสิบเดือนเธอสาวนะจ๊ะ มีโอกาสได้สถานะที่ชัดเจนค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเป็นคนขี้หึงขนาดเนี้ยอะถ้าเกิดเต็มร้อยนะ แม่ให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนคนนี้ของคุณนะคะ หึงหวงคุณหนักมากๆ ไอ้ความหึงหวงเนี่ยแหละ ที่จะทำให้สถานะคนคุยนะคะ พัฒนาได้ช้าค่ะ เพราะเขาอะมีความกังวล มีความหวาดระแวงในตัวคุณนั่นเอง เลยทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะแบบให้สถานะที่แท้จริงกับคุณได้ ส่วนในกรณีที่เป็นแฟนกันนะคะ เขารักแล้วก็หึงคุณค่ะ แต่ความสัมพันธ์อะมันจะไม่ได้ราบรื่นค่ะ เพราะตัวเขาจะระแวงเหมือนกันนะ พอระแวงปุ๊บนะคะ ตัวเขาก็จะเหมือนแบบไม่แสดงออกเรื่องความรักกับคุณอย่างเต็มที่อะเธอ เพราะฉะนั้นน่ะแม่ก็เลยจะแนะนำว่าอย่าไปทำให้เขาหึงหวงเลยสาว พยายามทำตัวตามปกติอะเธอ ถ้าเธอไม่ชอบให้เขาทำอะไรอะ เธอก็อย่าไปทำกับเขาแบบนั้นนะจ๊ะ รู้แหละว่าแบบลูกไฟของแม่นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะก็บริหารเสน่ห์ให้กับคนของเราคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องไปบริหารนอกบ้านนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นแบบเออดึงแบบปัญหาเข้ามาในบ้านนะจ๊ะนะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ ก็พิมพ์คำว่าวิทวิทนะคะ ส่วนใครไม่ชอบพิมพ์คำว่าหมาได้เลยจ้ะ เอาตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ